สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการ mLOVEscene นะครับ รายการสำหรับคนรักความบันเทิงนะครับ ทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ กับผมอิคคิวพีระพลนะฮะ รายการเรานะครับจะพาคุณไปล้วงแคะแกะเกาเกานิดเกาหน่อยนะฮะ กับดาราหรือศิลปินแล้วก็เซเลบที่คุณชื่นชอบนะฮะ วันนี้เนี่ยเราพามาที่นี่ครับ Rodeo Horse Riding นะครับ เป็นสถานที่สอนขี่ม้าสไตล์อังกฤษ British นี่นะฮะ เรามาที่นี่นะครับเพื่อจะมาขี่ม้ากับหนุ่มที่เรียกว่าโอ้โห กล้ามเป็นมัดๆยิ่งกว่าม้าอีกนะฮะ กล้ามคนนี้สาวเห็นแล้วแบบโอ้โหเขาบอกมีกัน 6 ลูก อันนี้มีเป็น eight pack นะครับยาวปุ๊บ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 แต่วันนี้ผมจะขอวัดหน่อยว่าของใครเนี่ยแน่นกว่ากันนะฮะเขาเล่นละครเกี่ยวกับขี่ม้าเขาเลยอยากจะมา test ว่าเฮ้ยขี่ม้าจริงๆกับในละครเนี่ยต่างกันยังไงนะฮะอ่ะตอนนี้ไปพบกับเขาเลยครับ และแขกรับเชิญของเราก็คือ
สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โหนะฮะสวัสดีครั้บคุณบอยโชคชัยนะฮะ
ทางนี้ครับพี่โอ สวัสดีครับพี่คิวครับสวัสดีครับ
แม่นะฮะหลายคนก็ถามมาว่าเฮ้ยเห็นบอยมีซิกแพคนะฮะ
ครับพี่
เคยแบบว่าวัดกล้ามแล้วแพ้ใครไหม
ผมว่านะ ยังไม่เคยแพ้ใครเลยพี่
เฮ้ยวันนี้เนี่ยมันต้องเจอแบบของจริงนะฮะ
นี่ผมมีคู่แข่งแล้วเหรอเนี่ย
โอ้โห
ใครอ่ะ
บอกได้เลยนี่ไม่อยากจะโชว์นี่โชว์ที่แรกเลยนะ
<laughs> จริงเหรอ
มีซิกนี่พี่มี10แพ็ค
จริงเหรอพี่คิวนี้มีด้วยเหรอครับ
10 ลูก
ซ่อนรูปใช่ไหม
ไอ้โจ้
ไหนผมอยากดูมากเลยเนี่ยไหนครับ โอ้โห พี่ไปเล่นยิมไหนมาเนี่ย
นับดิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ลูก
มีวิธียังไงครับสอนคุณผู้ชมได้ไหมฮะเอาสติกเกอร์มาแปะ
อย่าไปวิดพื้นอย่าไปซิทอัพนะครับนั่งเฉยๆ
อันนี้
กินข้าวขาหมู
โอเค
มันจะมีพื้นที่ให้วาดเยอะดีตรงนี้นะฮะคุยกับบอยดีกว่าครับบอยตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างครับ
work มาก โอเค ก็เพิ่งจบไปครับดอกอ้อสายขวัญนะครับแล้วก็กำลังจะมีผลงานอีกประมาณ4เรื่อง
ครับ 4 เรื่องเลยนะฮะแสดงว่าตอนนี้ถ่ายละคร7
ใช่ครับผม
วันเลย
ก็เกือบครับ
เกือบ7ของพี่ถ่าย7 วัน
ครับผม
7 วันคือ7
ครับ
วันต่อเดือนนะฮะมีงาน7 วันแล้วก็ว่างยาว
<laughs> ออกมาครับพี่ครับ
ครับได้ยินว่ามีผลงานแบบว่าละครที่แบบสไตล์คาวบอยมาด้วยนะฮะแล้วได้เรียนขี่ม้าไหมฮะในเรื่อง
ใช่ครับ จริงๆแล้วยังไม่เคยเรียนที่แบบจริงจังนะก็คือเวลาไปกองถ่ายเนี่ยครับก็จะมีครูเข้ามาสอนนะครับผมเป็นฉากที่ต้องขี่ม้าเป็นคาวบอย
ครับ ครับ
ในเรื่องดวงใจอัคนีครับผมจะเล่นเป็นอยู่ในฟาร์มในอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ยากไหมยากมากครับเพราะว่าไม่เคยมาก่อน
ยากนะฮะแต่ งั้นวันนี้บอยมีพื้นฐานมาแล้วสอนแล้วด้วยนะ
ได้ครับโอ้ย
ขี่คือไอ้ขี่ม้าไม่ใช่ยากแต่ขี่ให้เท่ยาก
ใช่แล้วครับเพราะว่ามันจะมีหลักการขี่ม้าก็จะมีไม่กี่อย่างครับที่บังคับมาแล้วก็ด้วยสรีระด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปเจอกันครับเดี๋ยวสอนให้พี่
ครับ ครับ
ไม่ยากไม่ยาก
นะฮะ ไม่ยากนะครับงั้นไปคุยกับบอยก่อนดีกว่าครับก่อนจะขี่ม้าในช่วง The Guest ครับ เอาละครับก่อนจะไปขี่ม้าสไตล์คาวบอยอังกฤษนะครับมาคุยกับบอยก่อนดีกว่าในช่วง The Guest นะครับ
ครับ
การเข้าวงการของบอยนะฮะคือมันได้ด้วยความบังเอิญยังไงฮะ
ช่วงนั้นช่วงม .2 เริ่มเข้าวงการครับแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมของผมวันนั้นรู้สึกว่าเอ้ยเราตื่นเช้าเป็นพิเศษ
ครับ อืม ครับ
นะครับผมก็รู้สึกว่าอยากมาวิ่งเพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ใกล้สวนสาธารณะ
อืม ครับ
นะครับผมแล้วก็ได้มาวิ่งเตะบอลกับเพื่อนๆ
อืม
แล้วทีนี้ได้มาเจอกับพี่หนึ่ง
อ่า
ที่เป็นผู้จัดการผมดูแลผมจนถึงทุกวันนี้
โอ้โห
ดูแลกันมา10 ปีแล้วพี่เขาก็มาเจอผมแล้วเขาก็มาแบบ
อ่า
มากวักมือเรียกเราเราก็คิดว่าเฮ้ยเขาเป็นใคร
อ่า
นะฮะเป็นใครเขาให้นำบัตรมา
ครับ
บริษัทพี่อยู่นี่นะ
อืม
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมเข้าไป
อืมแล้วไปไหม
ไปครับพาคุณแม่ไปด้วย
ไปนะ อ่า
กลัวครับกลัว
กลัวพี่หนึ่งเหรอฮะ
ใช่กลัวพี่หนึ่งมาก
อืม
แล้วพี่ก็เลยพาเข้าไป cast งาน
ครับ
ครับผมก็ไป cast งาน งานแรกของผมเลยเป็นงานโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งเป็นภาพนิ่ง
ได้ไหม
คือตอนแรกเขาบอกว่าได้ confirm
อืม
แล้วเราก็ดีใจเฮ้ยเราได้งานแล้วงานแรกด้วยอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาที่บ้าน
อ่า ครับ
เขาบอกว่า cancel แล้วไม่ใช่คนละบอย
เออ
เรารู้สึกว่าแป้วเพราะตอนแรกเขาบอก
อ้าว ครับ
confirm ว่าได้
อ
แล้วทีนี้ตื่นเช้าขึ้นมาพี่หนึ่งโทรมาบอกว่าบอยรีบอาบน้ำตื่นยัง
ืม อ่า
เขาบอกเขา cancel ผิดคน
อ้าว
คนละบอยคือดีใจมากแล้วสุดท้ายก็เราได้งานชิ้นแรก
อ่าฮะ คือตัวแรกได้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบโชคดีมาก
เฮ้ย นั่นคืองานตัวแรกของบอยเป็นภาพนิ่งหลังจากนั้นก็แคสโฆษณาอยู่
ครับ ครับ
นานไหมฮะ
จากได้งานชิ้นนั้นมาก็เรารู้สึกว่าเราไม่เขินแล้ว
ครับ อ่า
พอเราไป test ได้บ้างไม่ได้บ้างพอได้ปุ๊บก็จะได้ติดกันส่วนใหญ่จะเป็นโฆษณา
ครับ อืม อ่าแล้วก็มาเข้าวงการละครเรื่องแรกที่เล่นอายุเท่าไหร่ฮะ
ครับผม คือจริงๆแล้วแต่ก่อนผมเล่นกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ตอนนั้นเขาหินกลิ้งจะรับน้องใหม่
ครับ
ก็เลยเข้าไป test แล้วผู้กำกับชอบก็เลยได้เล่นละครหินกลิ้ง
อืม โอ้โหนะครับตอนนั้นอายุประมาณ
ครับผม ประมาณ16ครับ
16ก็ได้เรื่องแรกแล้วนะครับ
ใช่ตอนม.4
บอยนี่เป็นคนชอบเล่นกีฬามากใช่ไหมฮะแต่ว่าเล่นกีฬานะครับปกติก็มีแค่เจ็บตัวแต่บอยนะครับเล่นกีฬาแล้วมีแบบว่าเรื่องของถึงการแจ้งความเลยขึ้นลงขึ้นศาลคือยังไงฮะคุณไปเล่นแล้วไปขโมยสตั๊ดเขาหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับคือตอนเด็กๆเนี่ยชอบบาสมากก็ชอบทีมชิคาโกบูลจะมีไมเคิลจอร์แดนช่วงนั้นกำลัง
อ่า ครับ
peak มากดังมาก
อ่านะฮะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยชอบเล่นบาสขึ้นมา
อืม
ตั้งแต่ป.5 ป.5
เออ
แล้วทีนี้ก็เก็บแม่ให้ตังไปโรงเรียนอย่างเงี้ยก็จะเก็บตังค์ซื้อลูกบาส
อ่า
ซื้อรองเท้าบาส
เออ
ข้าวไม่กิน
โอ้โห
ซื้อเสื้อซื้ออะไรเงี้ยของไมเคิลจอร์แดน
ครับชอบเล่นบาสมากแล้วมันเกี่ยวอะไรกับขึ้นโรงขึ้นศาลทำแป้นบาสหัก
ไม่ใช่ครับ
ยังไงฮะ
ก็คือแอบแม่ไปเล่นบาสตอนตี
อืม
5โดยที่ไม่บอกใคร
ครับ
คือเดินออกไปดุมๆดุมๆไปตอนป.6
อืม
คือแม่ก็เป็นห่วงทุกคนเป็นห่วงผมก็อยู่สนามบาสล้านลาเล่น
อืม
อยู่คนเดียวอะฟ้ายังไม่สว่างเลยแม่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นลูก
ฮะ ครับ ฮะ
ลูกหายไปไหน
เออ
หายไปไหนคือหนีออกจากบ้านหรือเปล่า
อ่า
อะไรเงี้ยทุกคนก็หาคนข้างบ้านก็ช่วยกันหา
หาตามซอกตู้ยงตู้เย็นหลังไม่มีเลย
ไม่มีครับผมก็
แล้วไงฮะ
แม่ไปแจ้งความ
แล้วเป็นไงตำรวจมาเต็มบ้าน
ใช่ครับก็ช่วยกันหาช่วยกันวอหาอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้
ครับ
ตกเที่ยงผมก็หิวแล้ว ตอนนั้นเล่นเหนื่อยแล้วเดินกลับบ้านแบบโทรมๆฮะ
เล่นคนเดียวตั้งตี 5ถึงเที่ยงไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะฮะ
ใช่ใช่คือตอนนั้นผมบ้ามากคือตอนนั้น
แล้วเพื่อนเพื่อนไม่มาด้วยเลยฮะ
คือเข้าใจไหมพี่ตอนนั้นผมเด็กมากแล้วเวลาผมจะไปเล่นกับผู้ใหญ่ที่เล่นบาสด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่ให้เราเข้าทีม
อ่าฮะ ครับ เออ
เพราะว่าเราเด็กแล้วพอเดินกลับบ้านมาปุ๊บโดนแม่ตีโดนแม่ว่า
ครับ
ทุกคนรุมประณามหมดเลย
อืม
คือเราก็ไม่รู้ไง
ครับ
ว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งตอนเด็กๆครับใช่ครับ
อืม ครับ ก็เล่นบาสเรียกว่าจริงจังมากนะฮะแต่ไม่ได้จริงจังแค่เรื่องบาสนะคุณผู้ชมครับเรื่องเล่นละครเนี่ยเป็นอาชีพเขาจริงจังมาก
ครับ
คือจะมีฉากอะไรที่แบบต้องใช้ความสามารถพิเศษเนี่ยบอยจะไปโรงเรียนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
อย่างล่าสุดมีฉากต้องทานข้าวนะฮะไปโรงเรียนกินข้าว ผมว่ากินข้าวยังไงให้ดูเท่หรือเปล่า
ก็ล่าสุดก็เล่นละครของพี่แอนทองอะครับ
ครับ
จะเป็นฉากที่แบบต้องเต้น contem
เต้น contemp
ใช่คือการเต้น contem เนี่ยเป็นการเต้นแบบผสมผสานเป็นการเต้นที่ใช้จิตวิญญาณฮะ
อ๋อนี่แหละครับอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้
โอ้ อันนี้
อ๋อเขาเตรียมผสมผสานอยู่เหมือนกันฮะ
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าเป็นคนเนี่ยเต้นไม่เก่งเลยเป็นคนเต้นไม่เป็นเลย
ครับ อืม
แล้วทีนี้มันเป็นฉากที่แบบต้องเปิดตัวเริ่มเรื่องรู้สึกว่าความกดดันมันเริ่มมาอยู่ที่เราแล้ว
ครับ นี่คือไปโรงเรียนเองหรือทางกองบอกว่าบอยต้องไปเรียนนะ
อันนี้ผมไปโรงเรียนเองครับ
โอ้โหจริงจังมากนะฮะ
เพราะว่าพอดีรู้จักกับพี่ที่เขาเป็นครูสอนเต้นด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้ก็มาคุยกันแบบเครียดมากอ่านบทแล้วแบบเฮ้ยมันต้องเต้นแล้วต้องถอดเสื้ออยู่บนเวทีแล้วก็เต้น
ครับ อือ อืม
ให้คนดูดูอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ยากครับผมเราก็เลยไปโรงเรียนแล้วก็
อ๋อ ครับ อืม
ผลตอบรับกลับมาเนี่ยผมว่ามันก็พี่แอนก็แบบปรบมือให้อะไรเงี้ยครับบอกว่า
อืมนะฮะ
ดีนะเป็นนักแสดงที่แบบเวลาเราจะเล่นอะไรเนี่ยเราก็ต้องไป
อ่าฮะ
ฝึก
เออ
ไม่ใช่ไปเวลาจะเข้าฉากเนี่ยเราก็ต้องไปแสดงตรงนั้นมันไม่ได้
ครับ
feeling ไม่ได้อารมณ์แล้วก็มันจะดูไม่เป็น
อืม ครับมันต้องแบบว่าดูให้มันเหมือนแบบคือการแสดงต้องแบบเล่นให้เหมือนจริง
ครับผม ใช่
ตอนพี่มีฉากแบบไปเที่ยวผับนี่พี่ก็ต้องไปเที่ยวผับเลยนะ
จริงเหรอครับ
เพื่อแบบดูว่าเฮ้ย feel มันได้เปล่างี้นะฮะหรือว่ามีฉากแบบเฮ้ยต้องไปเต้นกับโคโยตี้เนี่ยพี่ก็เลยไปที่นั่นเลย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ต้องเปิดเพื่อแบบเต้นกับโคโยตี้พี่ก็จริงจังเหมือนกัน
โอ้พี่สุดยอดเลย
นะฮะ ก็เดี๋ยวเราเป็นนักแสดงแบบ
น่าเอาเยี่ยงอย่างนะฮะ
จริงจังอย่างนี้ดีนะฮะ มีอีกหนึ่งอย่างที่บอยอยากทำในวงการบันเทิงคืออะไรครับบอยครับ
จริงๆแล้วผมชอบนอกจากบาสเนี่ยชอบฟุตบอลด้วยนะครับผมคืออยากเป็นนักพากย์ฟุตบอล
ครับ อยากเป็นนักพากย์บอลอย่างนี้มีไอดอลไหมฮะ
ใช่ มีครับ
ใครฮะ
พี่บิ๊กจ้าครับ
อย่างนี้ลองพากย์ให้คุณผู้ชมดูไหมถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งบอยเป็นนักพากย์บอลน่ะ
ครับ
จะเป็นยังไงฮะ
เอาเป็นนี่ได้ผมชอบลิเวอร์พูล
นะครับ
ท่าเรือลิเวอร์พูลดีกว่า
ท่าเรือกับลิเวอร์พูล
โอเค
สูสีนะฮะคู่นี้ผมแมตช์หยุดโลกเลยทีเดียวนะครับ
ได้ครับผม
พากย์
ก็สวัสดีครับ ผมนะครับบอยนะก็พาคุณผู้ชมมา สู่สนามท่าเรือนะ
Little slip from Scholes allows Gerrard to find Rodriguez.
ครับลิเวอร์พูลเจอ กับท่าเรือนะครับ เรามี2 ทีมนะครับ
And David De Gea gets down to keep out the shot.
ที่ เป็นอันดับ 1 ของตารางกับ อันดับ 2 ของ
It was going in from Maxi Rodriguez.
ตารางนะครับจะได้มาเจอกันนะครับ
เป็นตารางบางขวางด้วยใช่ไหมฮะ
ดูนะครับว่าทีมไหนเนี่ยจะ
Curling away from the keeper,
ฮุกซ้ายก่อนกันนะครับ
but he beats it behind.
มาบอลนะครับไม่ใช่มวยนะฮะ
อ๋อครับ ฮะประมาณนี้ครับผมฮะ
ประมาณนี้นะครับเรื่องที่ชอบลิเวอร์พูลมีของสะสมของลิเวอร์พูลด้วยคืออะไรฮะ
ใช่ครับคือจะชอบสะสมพวกเสื้อผ้า
ครับ
ทุกคอลเลกชันเลยครับ
ปั๊มชื่อตัวเองไหม ไม่มีไม่มี
<laughs> พูดเล่นก็จะซื้อของจริงครับ
ของจริงเลย ครับ
ตามช็อปของ Adidas อย่างเงี้ยครับผมก็จะมีชื่อของแต่ละคนชอบเจอราร์ดตอเรสอะไรเงี้ยครับผม
นะฮะ นี่นะครับแล้วมีทุกซีซั่นเลยไหม
ทุกซีซั่นครับ
มีทีมเหย้าทีมเยือน
ซื้อทุกอย่างที่มีของลิเวอร์พูลครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าหมวกเบอร์กระเป๋า
ครับ
เอาหมดเลย
แล้วมีโอกาสได้แบบบินไปดูลิเวอร์พูลที่อังกฤษหรือยังฮะ
ยังไม่มีโอกาสเลยครับตอนนี้ก็คือเก็บตังค์ก่อนทำงานเก็บเงิน
ครับ
ครับผมซื้อตั๋วเครื่องบินไป
ครับ
ฮะ
ไปดูดูที่ทีวีก็ได้
<laughs> ไม่ต้องไปดูสนามจริงนี่แต่ว่าตอนนั้นที่ลิเวอร์พูลมาไทยเนี่ยผมก็ไปดูมานะรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกตื่นเต้นมากได้เจอตัวจริงอะไรครับ
ดูสนามจริงเลยนะฮะ ครับ ครับ สูสีนะ
สูสีครับสูสีครับ
ครับ เล่นดีเลยนะฮะมาคุยกันเรื่องแบบอีกหนึ่งอย่างซึ่งคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะฮะคุณบอยเนี่ยนะครับเป็นนักแสดงมาหลายปีแต่ว่าสิ่งที่เขาทำนะครับทำเพื่อครอบครัวส่งพี่น้องเรียนหนังสือด้วยนะครับ
ครับผม ตอนนั้นคุณพ่อผมเสียตอนก่อนเข้าวงการพอดีก็คือพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัวก็คือคุณแม่ก็เป็นแม่บ้านปกติทั่วไป
ครับ ครับ ครอบครัวมีกี่คนมีคุณแม่
มีคุณแม่ครับมีผมมีพี่สาวแล้วก็น้องชายอยู่4คน
มีพี่ โอ้โห
และช่วงนั้นคือพ่อผมเสียไปปุ๊บแล้วผมก็เลยได้เข้าวงการมาเหมือนกับว่าเป็นโชคดีของผมครับผมก็เลยแบบเอาเงินก้อนที่มาทำโฆษณาเข้าวงการบันเทิงเนี่ยเอามาจุนเจือครอบครัวก็เลยเอาเงินมาส่งพี่สาวเรียนส่งตัวเองเรียนส่งน้องแล้วก็เอาเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่บ้านหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ พี่สาว ขอเสียงปรบมือให้กับคุณบอยโชคชัยครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับตัวอย่างที่ดีกับวัยรุ่นนะฮะก็ทำตามแล้วกันนะครับอาจจะช่วยได้น้อยช่วยได้มากก็ถือว่าได้ช่วยครอบครัวนะฮะมาคุยอีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะครับการเข้าวงการบันเทิงเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องยากเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนกว่าจะเข้าได้ลำบากนะฮะเดี๋ยวนี้เวทีประกวดก็เยอะนะครับแมวมองเยอะเด็กใหม่เกิดขึ้นแบบเป็นดอกเห็ดอย่างนี้คุณบอยทำไงให้อยู่ได้นานๆขนาดนี้
ใช่ ครับ ใช่ คือก็อยากจะบอกนะครับว่านักแสดงรุ่นน้องเหมือนกันนะครับเพราะอยากอยู่วงการนานๆเนี่ยต้องดูนักแสดงรุ่นพี่รุ่นพ่อเราเป็นหลัก
ครับ ครับ ครับ
ดูอย่างแม่มีพิสมัยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือการวางตัวของเขาเนี่ยดีมากนะครับการมีระเบียบวินัยมาตรงต่อเวลาแล้วก็รับผิดชอบต่องานเพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่แบบว่า
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะสายไม่ได้
ครับ
ลาไม่ได้ตายก็ไม่ได้
ห้ามป่วยห้ามตายห้ามสายห้ามขาดนะฮะ
ใช่ครับเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายคือมีสรีระที่ดีอะไรเงี้ยครับพยายามอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวอะไรเงี้ยครับถ้าอยากอยู่ในวงการนี้นานๆคือถ้าอยากมีงานเยอะๆอย่างบอยนะครับต้องดูแลตัวเองนะครับมีซิกแพคมีอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เหมือนพี่คิวนะครับปล่อยเนื้อปล่อยตัวมีพุงเลยฮะเป็นป๋าเลยครับเนี่ย
ครับ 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 เฮ้ย เล่นฟิตเนสเนี่ยนะครับคือส่วนอื่นมันอาจจะขึ้นเร็วแต่ว่าท้องเนี่ยมาก่อนไปทีหลังบอยมีวิธีการลีนไอ้ตรงซิกแพคไงฮะ
ครับ จริงๆมันมีวิธีไม่ยากพี่บางทีอยู่ที่บนเตียงนอนบนห้องนอนในห้องนอน
ยังไงฮะ บนเตียงเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับเวลาตื่นนอนขึ้นมาเลยฮะเราซิทอัพบนที่นอนก็ได้
อ๋อ ครับ โดยปกติในบอยได้กี่ครั้ง
จริงๆผมได้เต็มที่10 20 30 ครั้งแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
โอ้ ก็คือดูแลตัวเองนะครับแล้วก็มีระเบียบวินัยนั่นเองนะฮะนี่คือเรื่องราวนะครับชีวิตการทำงานแล้วก็ชีวิตก่อนเข้าวงการของคุณบอยแต่ว่าช่วงหน้านะครับจะคุยเรื่องต่อไปคือเรื่องความรักนะความรักของบอยครับ
ครับผม ครับ
จะมีอะไรเด็ดหรือเปล่านะฮะติดตามช่วงหน้าครับ ตอนนี้เนี่ยมีสาวนอกวงการมาให้ดูแลหัวใจแล้วจริงหรือเปล่าครับ
มีกำลังใจนะมีที่พึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ความรู้สึกมันก็เลยพัฒนาขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผม
ครับ นะฮะที่ชื่อกิฟต์หรือเปล่าฮะ
อะไรนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ต้องติดตามเองแล้วกัน
นะฮะเผื่อจะเผยมานะฮะ